สวัสดีค่ะ อยู่นี่นะคะเพื่อนๆ เดินเดินนะคะ วันนี้เดินออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ ได้เยอะมากลด ไปแล้วนะคะ อยู่นี่ได้อพี่น้อง ฮึบฮึบ ได้11 กิโลแล้วนะคะ เดินแต่เช้านะคะ พี่น้องเอ้ยได้11 กิโล รถขี่มันละพี่น้อง ขี่รถมันเมา เห็นไหมคะ บอ เห็นไหมคะ วันนี้หวานเขียวนะคะ สีชมพู เดินแบบอยู่คนเดียวนะคะบอกไว้ก่อน ที่ว่างแวะได้นะคะ กินก๋วย นะคะ อยู่บ้านนะคะ แวะได้นะคะ ฮึบฮึบฮึบ ปัญญาอ่อนไร้สาระพี่น้อง ค่ะ ขาก็นอนไม่ตื่นไอ้ รักงาม พุงจากพุงใหญ่ๆลดลงนะคะ ความสุขหาเองด้วยตัวเองนะคะ หาตัวเองนะคะ ไม่มีใครทำให้ต้องทำเองนะคะ ใส่เสื้อฟูหวานเหนียวนะคะ เดินนะคะ ได้17,900แล้วนะคะ บอกไว้ก่อน มันได้สัก29,000นะคะ <laughs> ไม่ถือไม้ไปนะพี่น้องเอ้ย พี่น้องป่า ขึ้นไปข้างโน้นขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ดีดีพี่น้อง ขึ้น พี่น้อง ไอ้สาระคนเดียวพี่น้อง ได้อีกหน่อยเดินอีก3 รอบขึ้นบ้านนะคะ ขึ้นบ้านไปกินข้าวต่อพี่หุงแซ่บแซ่บพี่น้องถือกินปลาแดกตุ๊ตุ๊ โอ้ ทำหุงก็แซ่บแซ่บเนี่ย ขอบทั่ว อยากภาครักนะคะ รักนะคะน้องๆพี่สาว ถ่ายวิดีโอลง YouTube แป๊บ นะคะ ไร้สาระคนเดียว ไม่มีคนมาเล่นด้วย เพื่อนๆก็ งานกันทำงานกันหมดทุกคนนะคะ มีตามไร้สาระอยู่คนเดียวนะคะ ผู้หวานแหววใส่ทำ แป๊ดอีกนะคะ กระเป๋าแดงแป๊ดอีกนะคะ หอบฟางขนาดไหน ว่าหอบฟางขนาดไหนพี่น้องหอบของมากิน แต่หมักสม คุณป๋าก็นอนไม่สบายอยู่บนข้างบนไอ้เราลันลาอยู่หน้าบ้านนะคะ ลันลาอยู่หน้าบ้านนะคะบอกไว้ก่อน พี่น้องคนเขา หาไป บ่ติดกันนะคะ เราหาสุขก็ได้ หาทุกข์ก็ได้ หาเงินก็ได้เงินพี่น้องเอ้ย บ่หาก็บ่ได้เด้อพี่น้อง หาก็บ่ได้นะคะ หาเงินทำเกินเดือน การก็บ่มี มีแต่ข้าวกินซื่อๆข่อยก็ได้ พี่น้อง แตงแม่ จังงั่งเบิดมาแต่เช้า พกของมาเล่นมากินทั้งน้ำร้อนทั้งส้มผลไม้ โอ้ พี่น้องมือมันหนาวมัน ยังก็บ่ได้ ขึ้นข้างบนแล้ว เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ฝันดีนะคะ ไทยแลนด์ ประเทศนอร์เวย์นะคะ ฝันดีนะคะ แดงแรงฤทธิ์เลยนะคะ วันนี้ ดูนะคะ เสื้อชมพูชมพูกับขาวก็แดงนะคะ โอเคนะคะ รักนะคะ นอนหรือยังเอ่ย สตึกนอนหรือยังเอ่ย โอเคนะคะ ฝันดีนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย